Open หุยได้ผล Creation ครับ Yes กล่องนี้ผมจะได้ผลอะไรครับ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง เปิดพร้อมกันครับ Open มา สวัสดีครับผู้ชม คนดูยังจำกล่องของขวัญที่อินด้าแจกพวกเราตอนอีเวนต์คริสต์มาสหรือว่าช่วงปีใหม่ได้ไหมครับ นั่นก็คือกล่องตัวนี้ครับ นี่เลย มีใครยังเก็บไว้หรือเปล่าครับ ผมคนนึงนะที่ยังเก็บไว้นะ ผมไม่ได้เปิดประมาณ สิบเอ็ด กล่อง ตัวนี้ก็มี ห้า แล้วก็ตัวนี้ หนึ่ง ก็เป็น หก นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวละครที่อยู่ด้านซ้ายมือผมตัวนี้ เห็นไหมครับ ซ้ายมือผมฝั่งนี้นะ อันนี้ฝั่งซ้าย คนดูอาจจะเห็นเป็นมองเป็นฝั่งขวา ไม่งงนะ เออ คงจะไม่งง ไอ ดี ตัวเนี้ยถ้าใครยังจำได้มันเป็น ไอ ดี แฟนผมนะครับ ที่ผมได้สมัครให้เติม game pass ให้ทุกอย่าง แต่นางกลับไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่านางต้องทำงาน เออ นางไม่มีเวลามาเล่นกับผมนะ ที่สำคัญผมไม่ได้อัดคลิปกับแฟนนานมากนะครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะพาแฟนมาอัดคลิปให้แล้วกันนะ ตอนอีเวนต์ ไอ ดี ตัวนี้ผมเปิดกล่องให้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ กล่องเลยนะครับ ไม่ได้ผ้าคลุมคริสต์มาสนะครับ หรือว่าผ้าคลุมซานต้านั่นเองนะ ไม่ได้นะครับ เปิดให้เยอะมาก เปิดจนผมท้อนะครับ ผมเลยตัดสินใจว่าเก็บไว้ดีกว่า เออ เก็บไว้รอเปิดอัปเดตหน้าดีกว่า พอผ่านมาจนถึงอัปเดต Gravity ปุ๊บ ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้ว ผมเลยตัดสินใจว่าผมจะลองเปิดหลังอัปเดต Gravity ดู เผื่อเราจะได้ผลปีศาจที่มันเทพๆ แล้วก็อาจจะได้ของดีที่อยู่ในกล่องนี้ เผื่อมีไอเทมอะไรที่แอบเซอร์ไพรส์หรือเปล่า เพราะว่าไอ้กล่องพวกนี้มันกลายเป็นของ rare แล้วนะครับ มันจะมาปีละครั้ง ก็คือเราต้องรอจนถึงเดือนธันวา มันถึงจะมาอีกรอบหนึ่งนะ แต่ว่าผมจะเปิดหลังอัปเดต
Okay.
Gravity เผื่อผมได้ผลเทพๆในนี้นะ เป้าหมายก็เล็งไว้ก็น่าจะเป็นพวกเยติคิซึเนะอะไรก็ได้อะที่มันเป็นแบบผลแดงขึ้นไปนะครับ ไอตัวนี้ก็เป็นกล่องระดับต่ำสุดนะ ส่วนของดีก็จะอยู่ที่ ไอ ดี หลักผมนะครับ เพราะว่าจะมีกล่อง Legend อยู่หนึ่งกล่อง ก่อนที่จะไปเปิดกล่องเดี๋ยวขอสุ่มผลก่อนแล้วกันครับ มาดูกันจะได้ผลอะไร เปิดฮาคิ อ่า นี่เป็นสูตรนะ skill X ฮึบแซบมาบเข้าให้ ได้เลย จัดมาครับ ลูกพี่ซีเรตขอหลักล้านให้ผมได้ไหม ไม่เรียกลูกพี่แล้วต่อไปเนี้ย สโมกตึงๆ โอเค ผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน มาดู ไอ ดี หลักผม เปิดฮาคิ ตัวนี้เดี๋ยวผมขอใช้เป็นสูตร skill X ประตูนะครับ ผมจะกด X แล้วผมจะรีบสุ่มเลยนะ X อุ้ย ผลผ้าครับ
Wow.
เอ้ย ดวงผมมาครับแสดงว่าถ้าเปิดกล่อง ไอ ดี เล็กผมต้องได้ผ้าคลุมซานต้าแน่นอนเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเอา วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะวางไว้ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องกันตรงหน้าแมนชั่นนี่นะครับมาเริ่มเปิดกล่องกันครับเดี๋ยวผมขอเปิดในกล่อง ไอ ดี นี้ก่อนเลยนะมีทั้งหมดห้ากล่องนะครับโอเค ออกมาได้กี่กล่อง ออกมาได้ทีละกล่องนะครับ มา มาดูกล่องที่หนึ่งครับ จะได้เป็นอะไร Open เปิดหลังกิจกรรม มาครับ อุ้ย ผลไฟครับได้ผลไฟนะครับ พอดีผมได้เอากล่องของขวัญออกจากตัวหลักผมมาหมดเลยนะก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกล่องนะครับผมมาเปิดกล่องที่สองก่อน Open <laughs> ได้ผลน้ำแข็งครับมากล่องต่อไป กล่องที่สามครับ ฮึบ ของดีต้องมาทีเถอะหลังอัปเดตเนี่ย Open โอ้ my god น้ำแข็งมาอีกแล้วครับ มา กล่องนี้แหละผมเชื่อว่า ขอหลักล้านก็ยังดีนะ ขอแบบระดับแรขึ้นไป มา Open อุ้ย ได้หลักล้านครับทุกคน นี่ครับได้เป็นผล love นะครับเออแสดงว่ากล่องระดับต่ำเรายังมีโอกาสได้หลักล้านนะครับนี่เลย
Okay.
เวลกูสุดๆนะครับ โอเคผมจะทิ้งไว้ตรงนี้ กล่องที่ห้ากล่องสุดท้ายนะครับในตัวนี้ไม่เหลือแล้วนะกล่องสุดท้ายแล้ว มา Open อุ้ย น้ำแข็งสอง love สอง มาเป็นคู่วะนี่ <laughs> ผลมาเป็นคู่วะนี่ โอเคตอนนี้ในตัวหมดแล้วนะครับไม่เหลือแล้วนะ หมดแล้วต่อไปผมก็จะเก็บกล่องมาเปิดครับทีนี้กล่องที่หกครับ Open อุ้ย ได้ผล Creation ครับ Yes ได้ผลใหม่ครับทุกคน ว้าว ผลนี้เป็นผลที่ดีมากๆนะครับเป็นผลที่โคตรโคตรแจ่มอ่ะผมบอกเลยเอาไปเล่นอีเวนต์เกาะลาวานะครับอย่างที่ผมลงคลิปไปนะมีใครได้ดูยังถ้าใครยังไม่ดูย้อนกลับไปดูในช่องผมได้นะครับวิธีการเอาผล Creation ไปโซโล่เกาะลาวานะ แจ่มแมวสุดๆมากล่องที่เจ็ด กล่องที่เจ็ดจะเป็นเอ้ยเดี๋ยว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 ไม่เอาผลพระไม่เอาผลพระ <laughs> ทิ้งไปก่อนโอเค มา Open เฮ้ย ผลนกอ้วนครับ ว้าว ผลใหม่ออกสองผลติดต่อกันเลย เยี่ยมสุดๆ เยี่ยมจริงๆ very good โอเค ทิ้งไว้ตรงนี้ หกกับเกียรตินี่ถือว่าดวงดีมากนะ เป็นกล่องที่ออกมาจากตัวหลักผมนะครับ โอเคมา กล่องที่แปดครับ มาดูกัน Open โอ้ ได้เป็นผลทรายนะฮะ คล้ายๆเบเกอรี่เลยเนาะผลเนี้ย <laughs> ผลทรายนี่ผมก็ไม่ได้จับนานแล้วนะ แทบไม่เคยเล่นเลยผลทราย น่าจะ rework หน่อยนะ <laughs> rework ใหม่ก็ก็ดีนะ จะได้ตึงๆเหมือนนกอ้วน มาครับ กล่องที่เก้าครับทุกคน จัดไป Open นกอ้วนมาอีกแล้วครับ โห ได้นกอ้วนสองผลแล้วครับ กล่องที่สิบครับ มาดูกัน จะได้อะไรกล่องที่สิบ สาม สอง หนึ่ง Open Ducks Ducks <laughs> ได้เป็นผลมืดนะครับ ผลนกอ้วนนี่หลายคนน่าจะหาง่ายนะ ผมว่ามัน drop ง่ายมากนะครับ และที่สำคัญเนี่ย เราตีบอสมันก็ drop เหมือนกันนะ ถึงเวลากล่องที่ดีที่ตึงที่สุดที่ผมมีแล้วตอนนี้ นั่นก็คือกล่องระดับ Legend นะครับ กล่องนี้ผมจะได้ผลอะไรครับ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง เปิดพร้อมกันครับ Open มา ฮะ อืม ถามว่าเกลือไหมเหรอ ผมตอบตรงนี้เลยครับว่า เกลือ